สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงของบอลตัวจริงต้องมุมธงครับวันนี้ยังคงมีฟุตบอลลงสนามกันอย่างต่อเนื่องเรายังจัดข้อมูลดีๆพร้อมกับโครงการเด่นๆมาฝากกันเหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปติดตามฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย @MT15 ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกครับขอไปที่ศึกฟุตบอลสเปนิชซูเปอร์คัพเป็นเกมคู่ระหว่างเรอัลมาดริดครับจะพบกับเรอัลมายอร์ก้าครับความพร้อมทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับของคาร์โล อันเชลติ 5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะมา 4 เกมติดต่อกันความพร้อมเกมนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานของดาบิดอาราบาดาบิดคาบาคารวมถึงแอร์แดนบิลิเตาที่เจ็บยาวอยู่แล้วนะครับเกมนี้ก็น่าจะกลับมาเล่นแล้วก็ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่เต็มสูบอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเฟเดริโก บาเบเดโรดิโก จูเบลลิงแฮม วินิซิอุส จูเนียร์ รวมไปถึงเคลียนเอ็มบัปเป้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงอย่างพร้อมเพรียงครับข้ามไปที่ทางมายอร์ก้านะครับ5เกมหลังสุดก็ชนะ 2 นัดแล้วก็แพ้ 3 นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับปอนเตเบรดานะครับในโคปาเดเลมาความพร้อมเกมนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับขุมกำลังหลักๆยังอยู่กันครบทาคุมะอาซาโนะซากิดาแลไคลาลินแล้วก็เวดัตมูริกิพร้อมลุยครับก็จะเป็นของเกมนี้ครับแข่งขันกันที่สนามกลางประเทศซาอุดิอาระเบียเกมนี้ราชาชุดขาวกลับมาใช้ผู้เล่นเต็มสูบหลังจากเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ใช้ผู้เล่นสำรองเกมนี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่สูสีครับแม้ว่าราชาชุดขาวจะมีชื่อชั้นเหนือกว่าครับแต่การเจอกับมายอร์ก้าทุกครั้งนี่ไม่ง่ายเลยครับแต่ยังเชื่อว่าด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งแล้วก็ตัวรุกที่จัดจ้านครับน่าจะเป็นดีพอที่จะทำให้ราชาชุดขาวครับเอาชนะมายอร์ก้าแล้วก็ยิงมากกว่า1ประตูด้วยครับข้ามไปที่ศึกฟุตบอลอังกฤษกันบ้างนะครับเป็น FA ครับเป็นเกมคู่ระหว่างเอเวอร์ตันจะพบกับปีเตอร์โบโรนะครับความพร้อม2ทีมครับไปเริ่มกันที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันผลงาน5เกมหลังสุดไม่ดีเลยนะครับเสมอมา3แล้วก็2เกมหลังสุดก็แพ้รวดเลยนะครับความพร้อมเกมนี้ก็จะไม่มีตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อย่างคริสโคลแมนนะครับเจมส์การ์เนอร์รวมถึงเดไวท์แม็กนิวครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆอยู่กันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโดมินิกไคเวิร์ดเลวินแจ็คฮาริสันรวมไปถึงอับดุลไลดูโกเล่ครับข้ามไปที่ทางปีเตอร์โบโรครับของทางดาเรนเฟอร์กูสันครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานของเจสเตียคนเดียวเท่านั้นนะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับนำทัพโดยอาร์ซี่คอลลินมาลิกมาเตเชลรวมไปถึงริกกี้เจตโจนนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้เอเวอร์ตันได้เล่นในบ้านนะครับเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็วันนี้เอเวอร์ตันน่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ที่สำคัญคู่ต่อสู้ของเอเวอร์ตันไม่ได้เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนักน่าจะเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจประตูแรกมาเร็วสกอร์ไหลอย่างแน่นอนครับยังเชื่อว่าวันนี้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินกินนิ่มครับข้ามไปที่ฟุตบอลอาเซียนกันบ้างนะครับเป็นศึกฟุตบอลช้อปปี้ครับเป็นเกมคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะเจอกับบอร์เนียว FC ครับความพร้อมทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะลงสนามเกมนี้เป็นเกมนัดที่3 2เกมก่อนหน้านี้ก็แพ้1แล้วก็ชนะมา1นัดนะครับความพร้อมเกมนี้ก็ต้องรอเช็คฟิตของบรรดาผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับอย่างพรรษา เหมวิบูลย์ว่าจะพร้อมลงสนามเช่นเดียวกันกับเสกสรรราตรีนะครับแต่ขุมกำลังอื่นก็ยังอยู่กันครบนะครับก็นำทัพโดยธีรทรบุญมาทันพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลแนวรุกก็มีสุประชัยใจเด็ดรวมไปถึง2ซัมบ้าอย่างลูคัสชิพิมแล้วก็กิวเม่บิสโซลี่ครับข้ามไปที่ทางบอร์เนียวนะครับผลงาน2เกมล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะ1แล้วก็แพ้1นัดเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดพวกเขาก็มีการแยกทางกับเลโอกาซูโชนะครับกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาก็ทำให้เกมนี้ก็ได้จะมีการปรับทัพพอสมควรนะครับขุมกำลังอย่างฮาบิบี้จูซุฟนะครับรวมไปถึงแบกินโยน่าจะเป็นตัวหลักนะครับที่จะนำทัพเจอกับทัพปราสาทสายฟ้าในวันนี้ครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ต้องบอกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่อนข้างที่เหนือกว่าแล้วก็ขุมกำลังค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านคงต้องเปิดเกมบุกใส่ตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับถ้าเกมรุกของพวกเขาไม่เล่นผิดฟอร์มจนเกินไปครับยังเชื่อว่าวันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหนือกว่าแล้วก็น่าจะเอาชนะบอร์เนียวไปได้อย่างไม่ยากเย็นแล้วก็น่าจะยิงมากกว่า1ประตูด้วยครับนี่ก็เป็นข้อมูลฟุตบอลที่หยิบยกมาคุยกันใน EP นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุด @MT15 ไว้ด้วยครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ